สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีม 6 นะคะ จะมานำเสนอโปรเจกต์ Case Study ค่ะ ของบริษัทเกษมชัยฟู้ดจำกัดค่ะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ มีพนักงาน2คน ซึ่งเดิมเขาไม่ถูกกันค่ะ แล้วเขาก็ต้องได้มาทำงานร่วมกัน แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทมีปากเสียงกันนิดหน่อยค่ะ แล้วเรื่องจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามรับชมได้ในคลิปได้เลยค่ะ
หัวหน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หัวหน้าสวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้จะมีงานให้พวกคุณสองคนทำนะคะ
ทำด้วยกันเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวขอไปทำธุระก่อนนะคะ
อืม
คือที่บอกว่ามีงานให้ทำนะคะคือว่าเดี๋ยวจะให้คุณหยกนะคะช่วยทำก่อนแล้วให้คุณพิมพ์เป็นคนตรวจสอบนะคะ
อืม ได้ค่ะ อันนี้ แล้ว
อันนี้นะคะจะให้สรุปยอดพัสดุในเดือนสิงหาคมค่ะเราช่วยเปลี่ยนวันที่เปลี่ยนตัวเลขให้ด้วยนะคะตามที่กำกับไว้เลยค่ะ
อืม อ๋อ ก็คือเปลี่ยนเป็นเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณพิมพ์คะถ้าคุณหยกทำเสร็จแล้วรบกวนตรวจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทำไมต้องให้มาทำงานด้วยกันด้วย
อืมคิดว่าอยากทำด้วยหรือไง ทำงานคนไม่รู้เรื่องไม่อยากทำหรอก
ช่วยตรวจดูด้วยค่ะ
อันนี้เลขอะไรคะ
เลขสาม
ไม่ใช่อันนี้มันเลขแปด
นี่มันเลขสามไงคะฉันเป็นคนทำเองฉันเขียนเลขสาม
เลขแปดเลขแปดให้เป็นเลขแปด แก้ค่ะแก้เลขแปด
ได้ค่ะเดี๋ยวแก้ใหม่ค่ะ นี่มันเลขสามดูยังไงว่าเป็นเลขแปดโอ๊ยปวดประสาทว่ะ ที่ให้แก้ค่ะเลข ที่เลขแปดอะ
ทำไมยอดตรงนี้มันไม่ตรงกันเลยอะคะ
ตรงไหนก็แก้แล้วก็แก้ตามที่หัวหน้าบอกแล้วทุกอย่าง
ไม่ คือมันไม่ตรงกันค่ะคุณทำงานมากี่ปีแล้วคะเนี่ยคุณไม่รู้หรอว่ามันไม่ตรงกันน่ะกี่เล่มกี่เล่มคุณไม่เคยทำหรอคะ
ก็ทำอยู่ก็คือมันตรงกันจะให้แก้อะไรอีกมันตรง
กลับไปแก้ใหม่เหอะทำงานนี้ก็ ไม่ได้เรื่องหรอก รู้เรื่องอยู่ แต่เราก็ ทำไม่รู้เรื่องทำไร้สาระ ผิดเหมือนเดิมเลย
ผิดอีกแล้วนะนี่มันจ้องจะกลั่นแกล้งกันนะ
ก็มันผิดมันก็ต้องไปแก้แบบ
จะให้แก้อะไรนักหนา
เอ๊ะเสียงอะไรน่ะดังจังเลย ไปดูหน่อย เอะอะอะไรกันเนี่ยฮะพวกคุณทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ ทำงานด้วยกันก็ต้อง ไว้เนื้อเชื่อใจกันสิ เดี๋ยวพวกคุณสองคนน่ะไปพบดิฉันด้วยนะคะ
ค่ะ
เชิญพวกคุณนั่งก่อนค่ะ ที่พวกคุณทะเลาะกันนี่ครั้งที่สองแล้วนะคะรอบที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ถ้า รอบต่อไปนะคะมีการทะเลาะกันอีกดิฉันจะแจ้งผู้จัดการฝ่ายบุคคลเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
อย่าให้เกิดอีกนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้นี่นะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำไมมันก็ยังผิดจุดเดิมอยู่เลยอะคะ
โอ้ยนี่มันกลั่นแกล้งกันชัดเลยนะเนี่ยมันใช่ไหม
ผิดมันก็ต้องแก้ไหมอะงานมันผิดมันก็ต้องแก้ไหมอะ
มันใช่ไหมทำแบบนี้อ่ะฮะ
นี่พวกคุณทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เขากลั่นแกล้งเราชัด
ไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวต้องไปพบกับฝ่ายบุคคลหน่อยละ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนางปวิภา มีอะไรคะ
พอดีว่ามีพนักงานสองคนนะคะทะเลาะกัน
งั้นก็เชิญเรียกเข้ามาพบได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนไปพบนะคะค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะได้ข่าวว่าพวกคุณสองคนทะเลาะกันเหรอคะ
ค่ะเขาคุยทะเลาะกันเรื่องงานนะคะ
มีปัญหาอะไรคะทำไมถึงทะเลาะกัน
เขาพยายามที่จะกลั่นแกล้งอย่างเดียวคือเอางานไปให้ตรวจก็ผิดนู่นผิดนี่ทั้งๆที่ก็ทำตามที่หัวหน้าสั่งทุกอย่างค่ะ
แล้วคุณพิมพ์ทำจริงอย่างที่เขาพูดไหม
คืองานอะมันต้องตรวจสอบใช่ไหมคะแล้วผิดมันก็ต้องแก้ไข มันก็ต้องแก้ไขอะค่ะไม่ใช่แบบมาใช้อารมณ์ในการทำงานอะไรเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ
แล้วพวกคุณรู้ไหมคะว่าโทษวินัยทางบริษัทของเรามีอะไรบ้างคะ นี่พวกคุณทำผิดกันมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าพวกคุณจะโดนอะไรพวกคุณจะโดนไล่ออกกันเลยนะคะเพราะว่าเป็นการทะเลาะวิวาทในการเวลาทำงานนะคะทำให้งานเสียหายได้นะคะ แต่ดิฉันนะคะจะทำเพียงแค่พักงานพวกคุณคนละ5 วันนะคะถ้าพวกคุณยังทำผิดอีกในครั้งต่อไปดิฉันจะไล่พวกคุณสองคนออกนะคะโดยที่ไม่จ่ายค่าจ้างเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีค่ะเชิญออกไปได้เลยค่ะ จากกรณีที่พนักงานบริษัททะเลาะกันนะคะ แบบเดิมนะคะ บทลงโทษก็จะมีให้พนักงานนะคะ พักงานตั้งแต่ 3 วัน 5 วัน 7 วัน หรือว่าผู้จัดการอนุมัติเองค่ะ อย่างที่2นะคะ ให้ใบเตือนค่ะ ใบเตือนนี้นะคะ ก็จะมีแบ่งให้เลือกเป็น 4 ข้อนะคะ ข้อ 1 ย่อยนะคะ ก็จะเป็นการตักเตือนด้วยวาจา บันทึกเป็นหนังสือ ข้อ 2 ย่อยนะคะ ก็จะเป็นการตักเตือนด้วยหนังสือเลยค่ะ เป็นหนังสือค่ะ แล้วก็ข้อ 3 ย่อยนะคะ ก็จะเป็นตักเตือนเป็นตัวหนังสือครั้งสุดท้ายค่ะ ส่วนข้อ 4 ย่อยข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการเลิกจ้างโดยที่ไม่จ่ายค่าจ้างเลยค่ะ แล้วแบบใหม่นะคะที่เราคิดก็อย่างแรกนะคะ ก็เป็นแบบเดิมอย่างตะกี้ที่พูดมานะคะ ส่วนแบบใหม่เราก็จะเพิ่มไม่ให้โบนัสค่ะ แล้วก็ไม่ให้มีรายชื่อในการพิจารณาการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ แล้วเราก็จะไม่ทำการไล่พนักงานออกค่ะ จะให้พนักงานได้ทำงานต่อไปค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ